เนื้อหาในคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ปืนในคลิปเป็นเพียงแค่ของเล่นเท่านั้น ไม่สามารถดัดแปลงได้ และไม่มีเจตนาส่งเสริมหรือสนับสนุนการใช้อาวุธจริงใดๆ
โย่สวัสดีครับพบกับผมนาซาวันนี้เราจะมารีวิว ปืนชักยิงนะครับผมตัว อีกหนึ่งตัวที่เรียกว่าเป็น iconic ในตำนานทั้งในวิดีโอเกมหรือโลกภาพยนตร์นะครับผมก็ตัวนี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและ มีประวัติ ที่ยาวนานแล้วก็เป็นตำนานเลยครับผมต่อ หน่วย Special Force ต่างๆของกองทัพสหรัฐในยุค น่าจะยุค 90 ไม่ก็ 2000 เนี่ยผมกับเจ้า HK SOCOM Mark 23 ก็ประวัติคร่าวๆของเจ้า HK Mark 23 SOCOM นะครับผม US SOCOM ก็เป็นปืนพกจากค่าย HK เยอรมนีครับผมที่ทำมาเพื่อตอบโจทย์ในยุคสมัยนั้นนะครับผมต่อ หน่วยรบพิเศษของสหรัฐอเมริกาว่าอยากได้ปืนพกที่สามารถครบจบในกระบอกเดียวของหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับผมกระสุนที่ใช้จะเป็นกระสุนขนาด .45 ACP ครับผม มีรางติดอุปกรณ์เฉพาะของตัวมันเลยแล้วก็เป็น พร้อมกับที่เก็บเสียงที่ ในความเข้าใจของผมมันคือเขากะทำมาเพื่อเป็นปืนพกที่สามารถ จบได้ในตัวเดียวไม่ต้องมีอาจจะไม่ต้องมีปืนยาวเลยก็ได้ผม โดยตัวนี้ครับเป็นหนึ่งใน iconic ถ้าสายวิดีโอเกมก็น่าจะรู้จักกันดีกับตัวนี้ที่หนึ่งในตัวละครเกม เป็นที่รู้จักระดับตำนานสายเกมเมอร์ทุกคนน่าจะรู้จักกับตัวละคร Snake ใน Metal Gear นะครับผมซีรีส์ Metal Gear ผมสารภาพว่าผมจำไม่ได้ว่าคนที่ใช้ Mark 23 ตัวนี้เป็น Solid Snake หรือ Wicked Snake มันหลาย Snake อ่ะแต่ไม่ใช่น่าจะเป็นจำได้ว่าเป็นแค่ร่างโคลนของ Snake หรือ Big Boss นั่นเองครับผม มา ก็ประมาณนี้คร่าวๆของเจ้าประวัติของเจ้า Mark 23 US SOCOM ครับผม โดยตัวนี้จะเป็นงานอัดลมชักยิงจากค่าย Tokyo marui ครับผม สเกล1:1 มีเป็นระบบชักยิงอย่างเดียว แต่สามารถยิง double เล่นได้ครับผมนี่ มันก็จะอย่างนี้ ง้างนกยิงได้ครับผม safety จะไม่ใช่ safety แบบตัวนี้ครับผม เพราะว่าไอตัวตรงจุดเนี้ยมันทำตายมาเลย ไม่สามารถปรับได้แต่ safety จะอยู่ตรงคันแขวนสไลด์ผมเพียงแค่กดขึ้น สมมตินะ สมมติว่าปืนเราขึ้นลำอะไรเรียบร้อยละ เราแค่กดตัวคันแขวนสไลด์ขึ้น ให้มันดังแก๊ก เห็นไหมครับ นี่มันจะเหนียวไม่ออก มันจะเหนียวปืนไม่ออก แต่พอเรากดปุ๊บ กดลง ปืนก็จะเหนียวออกผมด้านหน้าจะเป็นเกลียว ซึ่งมันไม่เหมือนเกลียวชาวบ้าน มันเป็นเกลียว 14 วนซ้ายนะผม เพราะปกติของพวกบีบีกันหรือ airsoft ก็จะเป็นวนขวาตามปกติ แล้วก็เกลียวไม่ใหญ่ ประมาณผมจำเกลียวของขนาดปกติได้ แต่ตัวนี้จะเกลียวใหญ่กว่า มันเลย ใส่ กับพวก silencer ได้เฉพาะรุ่นของมันหรือบางตัวเท่านั้นครับผม ซึ่งผมก็พยายามหาอยู่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับรางสำหรับติดอุปกรณ์เลเซอร์ของมันโดยเฉพาะเลย ผมจำชื่อ เลเซอร์ของมันไม่ได้ครับผม ก็จะมีรูใส่ตรงนี้ marking ครับผม ผมยอมก็ด้วยความที่มันเป็นงานญี่ปุ่นนะครับ เรียกได้ว่างานทุกชิ้นประณีตมาก ก็จะมี marking HK Mark 23 US SOCOM ขนาด .45 ผม แล้วก็เป็น serial number ครับผม ไม่แน่ใจว่ามันเรียงกันยังไง แต่ผมคิดว่าน่าจะได้เป็นชิ้นที่ 499 ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะตรงช่องคัดปอกครับผมก็จะเขียนว่า HKUS .45 เหมือนกัน แล้วก็ลงมาอีกนิดหน่อยก็จะเป็นบริษัทโตเกียวมารุ Made in Japan นะผมนี่ ไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนี่ Made in Japan นี่ตรงนี้อันนี้เป็น กล้องไม่โฟกัสโอเคนี้ก็จะประมาณนี้ น้ำหนักตัวเปล่าแบบถอดแมกกาซีนออกครับผม ก็หนักใช้ได้ระดับหนึ่ง ทำไมหมาต้องมาร้องตอนนี้ ตอนถ่ายไม่ร้องซากแอะ แต่พอถ่ายปุ๊บร้อง มาดูตรงด้ามด้ามก็จะมี โลโก้ให้เห็นเลยนะผมเห็นได้ชัดเลยทั้งสองด้านนะผม แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ stripping ตรงด้ามนะผมทำให้จับได้กระชับมือครับผมนี่ตรงนี้ เป็นรางจับทำให้จับเวลาจับมันสามารถ กระชับได้ ทีนี้ ในตัวระบบปุ่มปลดแม็กมันจะไม่เหมือนพวกปืนอื่นนะมันจะเหมือนตามสไตล์เยอรมันนะผมนี่มันจะเป็นปุ่มอย่างนี้เอาไว้กดลง มันก็จะเป็นการปลด magazine อย่างนี้เลย นี่ครับผม magazine ก็มี marking ทั้ง marking HK นะครับผมแล้วก็ marking Tokyo marui ครับผม เป็น ชื่อค่ายบริษัท ทีนี้เดี๋ยวเราไป ทดสอบความแม่นของเจ้า SOCOM Mark 23 กัน โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแม่นของเจ้า Mark 23 SOCOM นะครับผม ระยะประมาณ น่าจะเมตรหนึ่งครับผม ด้วยลูกกระสุนขนาด 0.020 นะครับผม มาลองดูกันว่าจะแม่นไหม Shoot and ready. ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความแม่นของเจ้า SOCOM Mark 23 โดยรวมก็ แม่นแม่นแบบไม่ต้องแต่งอะไรเติมเลยนะผม ก็ประมาณนี้ จากที่ทดสอบความแม่นเรียกว่าเป็นเดิมๆครับผมอันนี้ผมได้มามือสองนะสภาพยังไม่เคยทำอะไรเลย แค่เดิมๆจากกล่องมารุอิแค่ปืนชักยิงนะผมมันก็ยังแม่นแบบระดับ ผมพลาดไป 2-3 นัดเอง เทียบกับพวกงานจีนหรืออื่นๆนะผมก็ระดับญี่ปุ่นน่ะเกรดญี่ปุ่นน่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม detail สวยน้ำหนัก ผมอยากได้ silencer มากเลย ตอนนี้ก็พยายามหา silencer อยู่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สวย สวยมาก ขนาดใหญ่ full size กว่าตัว HKUSP อีกแต่ผมเก็บไว้ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบด้วย ก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ครับผมกับเจ้า HK Mark 23 US SOCOM แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมก็ตอนนี้นอกจากที่ผมกำลัง นอกจากคอนเทนต์ใน YouTube แล้วนะครับผมก็ยังมี TikTok ครับผมที่ผมจะไปไลฟ์สดอยู่ในนั้นนะครับผมทุก วันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็ไปดูกันได้ เราจะไลฟ์สด ช่วงดึกๆเลยประมาณสตาร์ทเร็วสุดจะเริ่มที่2ทุ่มหรือ3ทุ่มลงไปครับผมไลฟ์ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็อย่าลืมไปดูกันได้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน Call me Snake.